มาให้อาหารแกะค่ะ
อืมค่ะเชิญเลยค่ะ
ป้าต้องมาป้อนกับหนู
เห็นไหมแบบให้แบบป๊าป๊าอย่างเงี้ยลูก ให้แบบป๊าป๊าได้ปลอดภัยอ่ะยื่นไปยื่นไปเอาตัวขาวก็ได้น่ารักตัวขาว น้องพิมให้ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวป๊าป๊าสิลูกมันก็ซ้ำสิลูกอ่ะตัวนี้ก็ได้เนี่ยตัวนี้ตัวนี้
มาให้กันด้วย
เออเก่งแล้วเก่งแล้ว ที่พื้นนี่ที่พื้นนี่
เดี๋ยวคุณแม่ใจเย็น
อ๋อ
เดี๋ยวคุณแม่ใจเย็น
อ๋อขอโทษขอโทษ
เอาถือนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนลูกจิ๋ว นี่ก่อน
เอาที่ป๊าลูกเอาที่ป๊า
ถือนี่ก่อนลูก โอเคเยี่ยมค่ะลูกให้หมดเลยค่ะ ไปเลยแม่
มันร้องเหมือนน่ะ
ให้ครบทุกตัวยังลูก ม้ากันเลยลูกไป โอ้มองไม่เห็นเป็นหญ้านั่นแหละม้าก็ต้องกินหญ้าสิคะ
กินหญ้าม้าก็กินหญ้าเหมือนกัน
ตัวใหญ่เนาะ
ม้าเป็นผมม้าเห็นไหม ไล่แมลงเออเหมือนสะบัด
เนี่ยม้าตัวใหญ่นี่หนูกล้าขี่ลูกม้าตัวจริง
กล้าไหม
เฮ้ยตัวสีขาวนั่นตัวเล็กกว่านะลูก
อ๋อ นี่คือเจ้าหน้าที่เอาอาหารเป็นเม็ดๆมาโรยกินกันใหญ่เลยอะ